ตอนที่ตำรวจควบคุมฝูงชนได้เคลื่อนตัวแล้วนะครับโดยมีการขี่เป็นจักรยานของเจ้าที่ตำรวจนะครับนำไปก่อนล่วงหน้านะครับขณะที่ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ตอนแรกก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากจุดนี้นะครับ าาคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับมีเสียงคล้ายระเบิดเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้มีควันพอยพุ่งออกจากบริเวณนี้นะครับผมขอนุีาบหลบก่อนสักครู่นึงนะครับคุณผู้ชม โดนด้านหลังสักครู่หนึงคับไม่ไรคร้ชม็นอยูรงน้นเม่อกีคุณผู้ชมมีมีระเบิดเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับเอะไร้งสะเก็ดหรอโดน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 ตรงไหน้างสะเก็พอดีพี่สะเก็ดเหรอพอดีมันไม่เก็ลยเราโดนมากกว่าทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราด้ไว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 เก็ดมันแบบแสบนิดนงเมื่อกี้ที่อยู่ ที่ยืนบางชันหยุดทขาฟังเมื่อสักครู่มีเป็นเป็นน่าจะเป็นระเบิดเกิดขึ้นนะคะระเบิดว่าพิงป้องด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมใช่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาน้องเขาอยู่เมื่อสักครู่ผมพิมพ์ให้ไหมพี่เอ๋ กบบบบบบ ah> ็มีผู้สื่อข่าวของเดอะสแตนดาร์ดนะครับโดนสะเก็ดระเบิดนิดหน่อยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่มีวัตถุเออ่คล้ายระเบิดคุณผู้ชมดังบริเวณข้างๆที่ผมรายงานอยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็เป็นพี่เอกนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของเดอะสแตนดาร์ดนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นนะครับ

น้องเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นน้องเฟิร์นรบก,กวนอย่าถ่ายครับรบก,กวนอย่าถ่ายมีมีแผลอยู่ที่ที่ถ่ายถ่ายมือใครคุณผู้ชมก็หลังจากที่สิ้นเสียงระเบิดนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็หน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ได้กระจายตัวออกจากพื้นที่รบริเวณนี้นะครับ I <laughs>